นี่คือสตรีมเมอร์ปากแจ๋วที่หาเรื่องเกรียนคนอื่นไปทั่ว จนหลายคนหมั่นไส้ ชอบสร้างเรื่องราวสุดวายป่วงที่มักจะเรียกตัวเองอยู่บ่อยๆ ทั้งพฤติกรรมปากดีกร่างไม่หยุด ขี้โม้จนคนหมั่นไส้ ท้าคนอื่นต่อยเพราะคิดว่าไม่มีใครกล้าแย้มกับตัวเอง ไปร่วมงานกับใครก็ไปพูดจาหยาบคาย และทะเลาะกับเขาไปซะทุกคน แถมล่าสุดก็ยังไปเล่นใหญ่เข้าไปหาเรื่องอดีตประธานาธิบดีอย่างโดนัลด์ทรัมป์จนโดนแบนไป และหลายคนที่พอได้ยินชื่อของไอ้หมอนี่แล้ว ก็จะพูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเอาอีกแล้วเหรอสรรหาแต่เรื่องราวอะไรวะเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่เร้าชาวบ้านมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม เลยก็ว่าได้ ส่วนใครที่สงสัยว่าไอ้หมอนี่มันเป็นใครแล้วทำอะไรมาบ้าง วันนี้ผมจะให้ทุกคนฟังกันเองครับ Neon ไอ้หนุ่มแว่นสุดเนิร์ดที่ชื่นชอบในการสร้างเรื่องและก่อปัญหาให้กับตัวเองเป็นว่าเล่น เร้าชาวบ้านไม่หยุดไม่หย่อนสำหรับใครที่ตามวงการสตรีมเมอร์และแพลตฟอร์ม Kick กันมาสักพัก ก็น่าจะรู้หรือเห็นไอ้หมอนี่ผ่านสายตามาบ้าง ส่วนใครที่ยังไม่รู้จักและสงสัยว่าไอ้แว่นเนี่ยมันเป็นใคร และทำไมถึงกวนชาวบ้านเขามากขนาดนี้ ในปีที่ผ่านมาไอ้หนุ่มแว่นอายุ สิบเก้า ปี มีชื่อเสียงอย่างมากในแพลตฟอร์มอย่าง Kick แถมยังเคยเข้าไปมีเรื่องเกี่ยวข้องกับสตรีมเมอร์ที่มีชื่อเสียงหลายคนในแพลตฟอร์มเดียวกัน และจุดเริ่มต้นของการหาตัวเองมันมาจากไหนกันล่ะ เรื่องราวทั้งหมดมันก็เริ่มจากการที่ไอ้เจ้าหนุ่มแว่นคนนี้อยากจะสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา พอการสตรีมแบบทั่วๆไปอาจจะดึงดูดคนดูได้ไม่มาก พี่แกก็เลยจัดเต็มสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา มาคราวนี้เนี่ยก็ใช้ไล่กว่าเดิม ใครมีชื่อเสียงและสามารถเกาะกระแสได้ มันก็กระโจนเข้าหาหมด สร้างกระแสให้ตัวเองเพื่อเรียกร้องความสนใจจากคนอื่น อะไรนิดอะไรหน่อยขอแค่เป็นกระแส พี่แกก็เอาสุดหมด แล้วการเรียกความสนใจจากคนดูของไอ้เจ้าหนุ่มแว่นคนนี้ มันก็เริ่ม beyond ขึ้นเรื่อยๆ เริ่มมีการออกมาทำคลิปบอกว่าตัวเองกำลังจะบ้างล่ะ แกล้งบ้างล่ะ ผ่านไปสักพักก็จะออกมาบอกว่า เฮ้ย กูรอดแล้วนะเว้ย ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็เกิดเป็นประเด็นดราม่าใหญ่โตกันเลย หลายคนก็เลยรวมหัวสาปส่งไอ้หมอนี่กันด้วยความหมั่นไส้ นอกจากนี้ที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือท่าทางและการพูดของ Neon นั้น เป็นจุดสำคัญในการเรียกก็ว่าได้ ทำตัวกร่างไปทั่ว ยังไม่พอยังจะขี้โม้ใส่ชาวบ้าน ให้เขาคันไม้คันมือ ไหนจะชอบอวดเก่งใส่คนที่มาร่วมงาน และก็ featuring ด้วย แถมชอบสร้างเรื่องดราม่าแบบนี้ขึ้นบ่อยๆ ก็ถือเป็นการปักธงเรียกตัวเองไปแบบช้ำๆ ซึ่งจากที่ฟังมาเนี่ย เองก็น่าจะโดนอยู่หรอกนะ เราเกิน ถึงแม้ช่วงนั้น Neon จะโดนทัวร์ลงไปแมตช์หนึ่งแล้วก็ตาม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าชื่อเสียงและยอดผู้ติดตามของเขาก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย ดังที่เจ้าตัวต้องการจากยอด sub ที่มีแค่หมื่นกว่า ก็เพิ่มเป็นเกือบ สี่หมื่น คน เรียกได้ว่าก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว และโอกาสครั้งใหญ่ของ Neon ที่ช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับเขาแบบไม่หยุดยั้งเลยนั้นก็คือการได้มาเข้าร่วมไลฟ์กับสตรีมเมอร์ชื่อดังอีกคนอย่าง Adin Ross และสุดท้ายเนี่ยมันก็ไปมีเรื่องกับเฮียแกอีกตามสูตร จนเกิดเป็นดราม่าใหญ่โต พี่แกก็เลยได้แสงไปตามที่หวัง เพราะว่ายอด sub ของ Neon ก็ได้เพิ่มขึ้นจนกลายเป็นเกือบ สองแสน ภายในเวลาแค่เดือนกว่าๆเท่านั้น แถมยอดวิวในช่วงพีคๆหลังจากที่มีเรื่องดราม่ากับพี่โรสเนี่ยก็พุ่งสูงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น กันเลยทีเดียว ว่าแต่เอ๊ะ Adin Ross อีกแล้วเหรอ ไปที่ไหนก็เจอแต่ชื่อพี่แกเหมือนกันนะครับเนี่ย การได้มาร่วมงานกับ Adin Ross แทนที่จะทำตัวดีๆ ให้คนอื่นเขาเอ็นดู และอยากจะร่วมงานด้วยต่อ แต่พี่แว่นของเราก็เอาสุดจนกู่ไม่กลับ ทั้งพูดจาด่าทอ โดยถ้อยคำหยาบคายสารพัดเหยียดคนอื่นซึ่งหน้า แถมยังไปห้าวเป้งใส่แอนดรูเทสจนโดนด่ากลับมาแบบนิ่มๆ ยังไงก็ตาม นอกจากโดนด่าแล้ว มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก เฮียแกก็เลยได้ใจ และคิดว่าไม่มีใครกล้าเหยียบกับกูจริงๆ สุดท้ายก็เอ่ยปากท้าคนอื่นไปด้วยความคึกคะนอง เพราะมั่นใจว่าไม่มีใครกล้าอยู่แล้ว ฮั่นแน่ นี่เองปักธงเรียกตัวเองเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย หลังจากนั้นพี่แกก็โดนกลุ่มคนยำเละ สภาพเนี่ยเละตุ้มเป๊ะ นั่งหงอยเป็นหมาเหงากันเลยทีเดียว หลายคนที่ได้เห็นก็รู้สึกสะใจกันไปตามๆกัน ซึ่งทางเราก็เคยทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแล้ว เมื่อเดือนก่อนนั่นเอง หลายคนก็มองว่ามันเป็นการจัดฉากอย่างแน่นอน เพราะถ้าดูจากวีรกรรมของไอ้หมอนี่ที่รักในการจัดฉากเรียกกระแสอยู่แล้ว เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องโกหกอีกครั้ง เพื่อสร้างกระแสให้กับตัวเองจริงไหมล่ะ ผ่านไปอีกหลายอาทิตย์ พี่แกก็ยังคง stream ต่อไป พร้อมกับยังทำตัวห้าวสร้างเรื่องไม่รู้จบ ด่าคนนั้นทีคนนี้ที จะเห็นได้ว่าพฤติกรรมของ Neon ในตอนนั้นแทบไม่ได้เปลี่ยนไปเลยสักนิด ถ้าหากว่าเหตุการณ์ที่โดนยำไปครั้งที่แล้วเป็นเรื่องจริง มันก็ดูเหมือนว่าพี่แกจะไม่รับบทเรียนอะไรไปเลยสักนิด เพราะยังคงลอยหน้าลอยตาก่อกวนชาวบ้าน พร้อมกับสำแดงความปากแจ๋วของตัวเองต่อไป หาให้ตัวเองไปวันๆชีวิตนี้คงว่างมากละมั้งเนี่ยไอ้หนุ่มเอ้ย เอ็งเล่นเกมเก่งก็ไปเอาดีได้เล่นเกมก็ได้ ไม่ใช่มาเร้าตีนชาวบ้านไปเรื่อยแบบนี้ ใครก็ได้มาคุมพฤติกรรมไอ้หมอนี่ให้หน่อยเถอะ นอกจากนี้พี่หนุ่มแว่น Neon ของเราก็ยังไปมีเรื่องทะเลาะกับโฟเซ่แล้วก็โดฮาตี้แบบโคตรจะเดือดจนกลายเป็นไวรัลไปทั่วอินเทอร์เน็ตชนิดที่ว่าใหญ่โตเลยล่ะครับเพราะพี่ Neon ของเราคนดีคนเดิมเนี่ยได้ไปล้อเลียนโฟเซ่ประมาณว่าเอ็งคิดว่าเอ็ง perfect มากหรือไงวะมันไม่ใช่เลยนะเว้ยมันยังห่างจากคำว่า perfect อีกเยอะพูดจบก็ยังพยายามล้อเลียนฟันปลอมของเขาพูดมาแบบนี้ก็เลยโดนพี่โฟเซ่ตบหน้าเข้าให้อย่างแค่นี้มันยังไม่พอไอ้หนุ่มนี่ที่โดนตบไปแล้วมันก็ยังไม่เลิกปากแจ๋วยังพูดในเชิงเหยียดเพศใส่โฟเซ่ต่อซึ่งก็ทำให้โฟเซ่ไม่พอใจยิ่งกว่าเดิมจบด้วยการที่ Neon นั้นโดนไล่ออกจากบ้านนั่นเองฟังมาถึงตรงนี้หลายคนก็จะคิดว่ามันหมดแล้วใช่ไหมล่ะไอ้หมอนี่คงไม่มีประเด็นเพิ่มเติมอีกแล้วใช่หรือเปล่าซึ่งก็ต้องขอโทษที่ทำให้ผิดหวังด้วยเพราะว่าพี่ Neon ของเราเนี่ยยังไปสุดได้กว่านี้อีกเยอะเพราะพี่แกได้กลายเป็นที่สนใจอีกครั้งหลังจากออกมาพูดว่าเฮียแกเนี่ยจะไปเข้าพูดคุยกับโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในงาน ยู เอฟ ซี สองเก้าหก แบบต่อหน้านั่นเองบอกเลยว่าโคตรจะเอาเรื่องและไอ้หมอนี่เนี่ยยังพูดถึงแผนการของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจว่าเขาจะพูดอะไรกับโดนัลด์ทรัมป์และคิดว่านี่จะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแหมตามสบายเลยพี่ชายเอาให้สุดแล้วหยุดที่ไหนสักที่เถอะถือว่าขอละ ชาวเน็ตหลายคนที่ได้เห็นก็ดูเหมือนว่าจะชินชากับพฤติกรรมของไอ้หมอนี่กันไปแล้ว บางคนก็ออกพูดกับ Neon ตรงๆว่าให้มันหุบปากสักทีเถอะวะ บางส่วนก็บอกว่าไอ้หมอนี่มันอยากได้ความสนใจสุดๆแล้วใครก็ได้มาห้ามมันที บางก็บอกว่าไอ้ Neon เนี่ยมันเป็นไอ้ขี้แพ้แบบไม่มีใครเทียบ ซึ่งพวกเขาเคยคิดมาก่อนหน้านี้ แต่ว่าตอนนี้มันชัดเจนแล้ว แถมยังเดาต่ออีกว่าอาชีพของไอ้เด็กนี่คงอยู่ได้ไม่เกิน หก เดือนหรอก ฟังดูแล้วพี่แกน่าจะรำคาญเรื่องนี้จริงๆ หลังจากที่คลิปวิดีโอของ Neon ถูกโพสต์ออกไป มันก็ได้กลายเป็นไวรัลอีกครั้ง และดูเหมือนว่า Neon ของเราจะไม่ได้รู้เลยว่าการกระทำของตัวเองในครั้งนี้มันส่งผลมากขนาดไหน โดยไม่รู้ตัวคลิปของ Neon ได้ถูกแจ้งไปยังทางเจ้าหน้าที่ที่ลาสเวกัสทันที และพวกเขาก็ให้ความสนใจในตัวไอ้หนุ่มคนนี้มากขึ้น จากนั้นไม่นาน Neon และทีมงาน ดันไม่สามารถเข้างาน ยู เอฟ ซี สองเก้าหก ได้ ถึงแม้จะมีตั๋วก็ตาม จนมารู้ทีหลังว่าพวกเขาถูกแบนไม่ให้เข้า T-Mobile Arena ซึ่งเป็นฝ่ายเจ้าภาพที่จัดงานของ ยู เอฟ ซี สองเก้าหก ไปแล้วนั่นเอง และมันก็ไม่ได้จบแค่นั้น เพราะแดนน่าไวท์ประธานของ ยู เอฟ ซี ก็ได้ออกมาตำหนิ Neon อย่างรุนแรง เกี่ยวกับการพูดไม่คิดของเขา เห็นได้ชัดๆเลยว่าเขาไม่พอใจมากๆ เรื่องราวมันก็ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ หลายคนก็เริ่มนั่งรถทัวร์ไปหาไอ้หนุ่มนี่อีกครั้ง จนในที่สุด Neon ก็เริ่มนั่งไม่ติดเก้าอี้ซะแล้ว สุดท้ายก็จบลงด้วยการออกโพสต์คลิปวิดีโอขอโทษอย่างตรงไปตรงมาแทน แหมกว่าจะรู้ตัวนะไอ้ชาย มาถึงตรงนี้ทุกคนก็จะรู้ได้ว่า Neon นั้นมีชื่อเสีย เอ้ย ชื่อเสียงมาจากการสร้างเรื่องราวดราม่าล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของอดีตแฟนสาว หรือไม่ก็การทะเลาะวิวาทกับสตรีมเมอร์คนอื่น หนึ่งในนั้นก็คือพี่ Adin Ross ของเราอีกแล้ว ซึ่งทั้งคู่ก็ได้มีการตกลงที่จัดการแข่งขันชกมวย เพื่อยุติปัญหาทั้งหมดที่กำลังดำเนินอยู่นั่นเอง ทั้งสองคนได้มีการโทรพูดคุยกัน และตกลงกันว่าจะขึ้นชกกันในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ หรือไม่ก็วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ และพี่ Neon ของเราเนี่ยก็ตอบตกลงไปแล้วด้วย แต่ข่าวล่าสุดก็ยังไม่รู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยได้ประเคนหมัดใส่กันไปแล้วหรือยัง นี่ก็กลางเดือนมีนาเข้าไปแล้วอะนะ แต่หลายคนก็คิดว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยมันก็ฉัดฉากกันอีกแล้วแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นยังไง ได้แต่รอดูต่อไปนั่นแหละ เรื่องราวมันก็เงียบหายไป ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นกับพี่ Neon ของเรา ก็หายไปในกลีบเมฆ ไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ แต่ในโลกอินเทอร์เน็ตนั้นก็ดูเหมือนจะเงียบสงบมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ก็มีบางคนที่ตาดีและเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติเกี่ยวกับ account ของ Neon เพราะอยู่ๆพี่แกก็โดนแบนซะงั้น เล่นเอาชาวเน็ตเนี่ยถึงกับงงไปตามๆกัน ในวันที่ สิบสาม มีนาคม จู่ๆ Neon ก็ถูกแบนจากแพลตฟอร์มลูกรักของตัวเอง ซึ่งก็คือ Kick แถมโปรไฟล์ของพี่แกก็ขึ้นว่าไม่สามารถเข้าถึงได้ต่อไป แถมหน้าเว็บก็ยังตอกย้ำพี่แกเพิ่ม ด้วยข้อความแสดงข้อผิดพลาด สี่ศูนย์สี่ ตั้งหาก ซึ่งเหตุผลที่ Neon โดนแบนในครั้งนี้ก็ยังไม่ชัวร์ว่ามาจากอะไร แถมทางเจ้าตัวเองนั้นก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการแก้ไข บางทีเนื้อหาสตรีมก่อนหน้านะของพี่แกอาจจะผิดกฎอะไรสักอย่างของ Kick ก็ได้ หลายคนก็คาดเดากันไว้แบบนั้น แต่ว่าเอ๊ะ เหมือนมีคนทำนายเอาไว้ว่าพี่แกจะอยู่รอดไม่ถึง หก เดือนซะด้วย หรือว่านี่มันจะเป็นดังคำทำนายกันแน่ และนี่อาจจะเป็นการปิดตำนานพ่อหนุ่มสุดเร้าของเรากันได้ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปละครับว่าไอ้หนุ่มแว่นสุดเนิร์ดสุดเกรียนคนนี้จะมีท่าทีอย่างไรต่อไป เขาจะกลับมาเรียกได้หรือไม่ เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปละครับ และเพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงกับสตรีมเมอร์ไอ้หนุ่มสุดเกรียนคนนี้ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ